เช้าวันนี้นะหลังจากที่พี่ชายชัยภูมินะครับ ได้วาง ดักกุ้งนะฮะก็เริ่มกู้มานะฮะก่อนหน้าที่ผมจะมานะครับ ก็จะมีผลงานนะครับ มุ้งเด็กน้อย สองหลังนะครับ
ก็ก็เรียก
โอ้กุ้งตัวใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยพี่
ใช่
ไอ้ยะ
ก็เรียกมุ้งดักกุ้งแล้วกัน
อ๋อมุ้งดักกุ้งนะครับท่านครับ
เออ จะได้รู้กันง่ายๆเรา
ครับผมมุ้งดักกุ้งนะครับฮะ
เราก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก
ครับผม แต่ยอมรับว่าพี่ <laughs> โอ้โหเชี่ยวชาญสุดยอดครับผมฮะยอมรับนะ ชีวิตของพี่ชัยภูมิน่าติดตามนะฮะเกี่ยวกับด้านปลานะฮะท่านนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะมีเรื่องราวในตัวท่านอีกเยอะนะฮะแต่ผมจะเล่าสู่ฟังเรื่อยๆดูหลังที่สองนะครับท่านครับ หลังที่สองกุ้งนี้ เออ หลังแรกได้เยอะกว่า ปั๊บ จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะ ดึงออกมา เป็นครั้งแรกผมเหมือนกันนะฮะที่ ทำแบบ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เหมือนเด็กน้อยนอนเลย ก็เหลืออีกสามหลังนะครับ สามหลังนี่ยังแช่อยู่ในน้ำนะครับ คลิปวิถีชาวบ้านนะฮะผมจะไม่มีตัดต่อนะฮะก็จะเปาะ ตลอด ไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บ อ๋อ ตรงท้ายก็เป็นลักษณะ แก้เชือกหรือแก้ยางนะฮะ ให้หลุดออกมาแล้วใส่ไปแบบนั้น สองหลังรวมพลอยู่ที่ประมาณนี้เดี๋ยวดูทีเดียวดีกว่าห้าหลังฮะว่าจะรวมพลได้ขนาดไหนสมาชิกของกุ้ง ที่เข้ามาอยู่ในบ้าน สวยๆสีเขียวแบบนี้ ส่วนน้องนัดด้านนี้นะฮะ กิจกรรมของวิถีชาวบ้านนะฮะ สวัสดีครับน้องนัทครับครับผม มันหมานะครับน้องนัทครับเมื่อวานเขาก็จัดไปแล้วนะครับ ปลากายตัวใหญ่สองกิโลครับผม ตามพี่ชายชัยภูมิไปดูต่อนะครับว่าอีกสามหลังของท่าน จะเป็นจังได เกิดจะมี <laughs> ปลาตัวใหญ่เข้าไปใน มุ้งสีเขียวหรือเปล่า ปั๊บ หลังที่สามนะครับปั๊บดึงออกมาจากน้ำแล้วครับ อืมก็ยังมีนะฮะ
พวกไก่เคียงกัน
ครับใกล้เคียงกัน เต้นกันดึงดังดึงดังเลยครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นั่น ดึงดังดึงดังดึงดังนะฮะ นั่น นั่น นั่นเต้น ดึงดังดึงดังเดี๋ยวไปดู หลังที่สี่ครับผม เมื่อวานฝนตกนะฮะพื้น ริมห้วยจะแฉะนิดนึงนะครับ ครับ หลังที่สี่เป็นไงพี่ดึงดังได้บ่
ก็ นิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ
อืม
หลังเมื่อกี้จะเยอะกว่า
แต่จะเป็นกุ้ง จะเป็นพวกตัวโตเยอะ
ตัวโต
ใช้ นิ้วก้อยนิ้วก้อย
อากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้นะฮะ เสียงนกร้องนู่นนี่นั่นเอาอีกหลังหนึ่งไม่ใช่นี่พี่ อากาศสดชื่นและสดใสนะครับก็มีวิถีชาวบ้านนะฮะ ตกปลาประจำนะฮะ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายก็สองสามวันผ่านมาเนี่ยก็จะมีน้องนัทนะฮะกับพี่ชายชัยภูมินะครับที่ ยึดถือตรงนี้นะฮะในการตกปลานะครับ เพื่อ ไปหล่อเลี้ยงชีพทำอาหารประมาณนี้ครับผม เส้นทางวิถีชาวบ้าน เช้าวันนี้นะครับก็ หกโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะฮะ ผมพาดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับเช้าวันนี้นะฮะ เหลืออีกหนึ่งหลังนะครับ ของการกู้ กุ้งนะฮะ นั่น พี่ท่านเขากำลัง รออยู่ตรงนั้นนะฮะ ต้องตามไปดูอีกสักหน่อย หลังนี้จะเยอะเลยเนี่ย ปั๊บ
ถือลายกำลังมองที่นั่งเนี่ย ใจเรามันถือมองมีลายประจำ
โอ้มีหอยด้วยพี่
เออ
โอ้รวมพลกันแล้วก็ได้เยอะนี่เนาะ
รวมไปรวมมาก็ได้เยอะนะ
เออได้เยอะนะนี่
คือ ว่าเป็นครอบครัวก็
<laughs>
กินทำกับข้าวกินอิ่มอ่ะ
ครับผมใช่ครับพี่ครับ
ใช่ไหม
เออได้เยอะนะเนี่ย
นี่นี่สี่อันนะ
ตัวโตด้วยฮะ
แต่อันนั้นจะถูกเยอะนะ
อีกอันนึงอยู่ไหนพี่
นั่นแหละ
นั่นเหรอ
เออ
มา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 
เพราะว่า
กำลังรออยู่นะครับพี่ครับ
เพราะว่าตรงนั้นมันชอบมาเก็บกินเหยื่อตกปลา
อ๋อ ตอนเย็นที่พี่วาง
แล้วเรานะ
ที่ที่พี่ตกปลาก็จะมีเหยื่อปลาหลงเหลือบ้างใช่ไหมฮะ
เรา เออมันจะ เวลาเราหยิบเราอะไรมันก็ ติดมือกระเด็นลงน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมครับผม เป็นอนุสงส์ กุ้งได้กินเหยื่อบริเวณที่พี่ชาย ตกปลาไว้นะครับ
โอ้ เละ
แสดงว่าช่วงผมเมื่อเช้าผมตื่นวิ่งตีสี่กว่ามันจะมีฝนปรอยๆอยู่นะครับ ลงมาพอสมควรเนาะ หกนาทีกว่านะฮะมาดู หลังที่ห้านะฮะหลังสุดท้าย แผนการของพี่ชายก็จะกุ้งเอาไว้ตกปลาด้วยนะครับ เพราะเหยื่อเมื่อวานที่ปลากายกินก็เป็นเหยื่อกุ้งของน้องนัทครับผม สองโลก็ถือว่าโตใหญ่เลยครับ น่าดึงขึ้นมาแล้ว เออหลังนี้ รู้สึกว่าจะเยอะเหมือนกัน นั่น ปั๊บ ก็น่าจะประมาณสัก ห้าหลังได้ประมาณสักขีดสองขีดได้นะพี่เนาะ
ได้อยู่หรอกสักสามขีด
สองสามขีดประมาณนี้นะฮะ ครับ
ก็ ถ้าเป็นครอบครัวก็กินอิ่ม
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะเช้านี้นะฮะวิถีชาวบ้านนะครับ ก็มีตกปลาแล้วก็มียามกุ้งช่วงเช้านะครับผมนะฮะ วันนี้นะผมขออนุญาตนะสิ้นสุดการถ่ายทอด ไว้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่ๆคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะหน่องแลนเดอร์คนนี้จะเล่าสู่ฟังนะฮะฝากกันเหมือนเดิมนะกดไลค์กด subscribe ครับผมจากลาครับท่านครับสวัสดีครับผม